เอฟ ซี คันที่สามไป ก้นบ่อนะคันที่สี่มาเก็บก้นบ่อตรงนี้ เอฟ ซี นี่นะ คันรถนะครับเห็นอย่างเงี้ยหนึ่งคันรถนะเนี่ยนะครับคนงานนั่งเฝ้าอยู่เนี่ย มาแล้วถอยมาแล้ว
เดี๋ยวเฉียงไปทางซ้ายหน่อย เดี๋ยวลอยไปทางซ้ายก็ได้
เปลี่ยนเลนนิดๆนะ เลนเดิมจมแล้ว
จมง่ายครับผู้
ระว่างนี้ตำรวจเตรียมมานั่นนะจม
เนี่ยติดหัวแหนบมันก็
ติดหูแหนบ
มันก็ปักออกไปแล้ว ตัวเดียวเองนะ
โอเค
อย่างเงี้ยทำทำใส่เกลือเจ๋วเลยนะ
มึงเอาไปกันเน่า
ไม่เอาหัวนะหัวหัวหัวฉะ
เอ้ยไม่ใช่ปลาเข็ม
มึงเอาไปกันเน่า มีอะไรเนี่ยยาวนี่เขาเรียกอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไร เนี่ยเขาเรียกอะไรกันรวยเหรอ
อ่ะ ก้นบ่อนะนะครับก้นบ่ออีกหนึ่งดีแม็กดูได้จะได้เต็มไหมนะครับ คนงานนั่งดูพร้อมนะนะครับเดี๋ยวเติมน้ำแข็งก่อนเดี๋ยวคนเราก็เติมน้ำแข็งก่อน
ไปเถอะแล้วไปแวะเอาข้าวที่บ้าน
ฮะ
ข้าวที่บ้าน
บ้านเนี่ยนะ
เออ มาแล้ว
อ๋อข้าว
เอาไว้ฝากไอ้ท้าย
ต่อรถเติมน้ำแข็ง ครับ ก็ดับเครื่องไว้อยู่นะครับรอ เอาน้ำไว้ตักปลาก่อนนะครับเอาน้ำไว้ตักปลาก่อนออกปลาก่อนนะครับ อ่ะ เขาบอกว่าพร้อมแล้วนะครับ คนงานก็จะต่อตัวนี่เริ่มมาต่อตัวจากพัก ยังเหลือก้นบ่ออีกนะนู่นน่ะทางนกเดินนะครับนกขาวๆนู่น เนี่ยเหลือก้นบ่ออีกพอสมควรนะ เนี่ยขึ้นหัวอยู่เนี่ยนะนกนกเดินดูอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมีต้นไอ้หาเย็ด
นะสวิงแรกสวิงสองก้นบ่อ คนงานจะตลบอวนมานะครับให้ปลามาอยู่ตรงนี้นะให้คนตักง่ายๆนะครับ
โยนสองถึงนู้นตัก นั่นแหละโยนมันถึงนู้นตักเลย เดี๋ยวให้คนตักอ่ะ
เออเอาเบาเครื่องอะไรสักหน่อย เอาเครื่องน้ำหน่อยตักไม่ได้
มันเคยไม่พอใส่มาแล้วนะคันก้นบ่อคันเดียวเนี่ยนะครับ ไกลแล้วนะ เอฟ ซี นะเนี่ย ไกลหมดแล้วนะครับ เฉพาะในอวนนะในอวนที่ที่ ที่ปูมานี่เหลือสัก ยี่สิบสวิง ไกลแล้วนะ
มันจะ
ว่า
มัน
เกือบเต็มเกือบเต็มแล้วนะนะครับเนี่ย
ครับ ไปได้
น่าจะพอดีเนาะพอดีไหม หมดหมดหมดเนี่ยหมดเนี่ย
มีหมดแล้ว
เนอะ บ้า
แต่จะไม่คานอ่อนไปเป็นการคนสุดท้ายก่อน เดี๋ยวเข้าตำรา
แม่ดูเขาทำเหรอ
อืม
จนจนแล้วเนี่ยเขาทำไม่ได้จริงเลย
อืม สวิงสุดท้ายมันก็งั้นนะ
ล้างเกลี้ยงดิ
ไปคุยกันยิง
คันที่สี่นี่มันจะเต็มอยู่แล้วนะนะครับ เหลืออีกสักห้า ห้าสวิง จะเต็มอยู่แล้วนะ
แต่แม่ก็ล่อใบแตกคามือมาแล้วเหมือนกันเลย
อืม ดูนะ เนี่ย เอฟ ซี ดู
จกเหรอ
ไม่รำคาญว่ะเฮ้ยมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย
จกเยอะไหมล่ะ ปรับเข้ามาเนี่ยวันนั้นเกงยีนขาสั้นเลย
นะในอวนหมด
ใช้ยียาต้อง
ในอวนหมดเหลือ เหลือข้างนอกนะ เอฟ ซี นะเหลือข้างนอก ก็ไม่น้อยนะนะครับเนี่ยข้างนอกนู่นน่ะตรงนกยืนนะครับลอยหัวทั้งนั้นนะเนาะเนี่ย เนี่ยมาเยนี่มาเยนี่ นี่ นะเหลือก้นบ่อนะ เอฟ ซี นะมาดูกัน มาก้นบ่อสุดท้าย
แว่นจะเข้าเตาแล้วน่ะ
ทำไมกูไม่ให้วะ
อ่ะก้นบ่อสุดท้าย เอฟ ซี เนาะเหลือนิดๆหน่อยๆเหลือเหลืออยู่สักร้อยสองร้อยโลนู่นข้างบนนะครับ
เหมือนเลยเนี่ยเหมือนเลยเนี่ย
อันนี้ ในอวนในครั้งที่สองแล้วนะครับ ค่อนข้างเยอะนะในเนี่ยเยอะนะนะครับรถคันนี้ไม่หมดนะครับ
เจอมาเลยปอ
ดีแม็กคันนี้ไม่หมดนะครับนะครับ
จับขาไปยางไว้ดิให้จับยางเขาไปดิ
อะไรวะ
เอาเหรอ บอกจับยาวจะจบเรื่อง โอ้ยไม่ได้การวิ่งย้ายมัน
ไม่ใช่นะที่เขาบอกวิทน้ำกูเจออัน ของวิทน้ำกูเจออัน
ว่ามันหายไปไหนหมดอ่ะ
ทิ้งแม่งทั่ว ทิ้งแม่งทั่ว
ช่วยอะไรกันยังในน้ำเลย
เวลาตัดลงตัด
จะเต็มแล้วเนี่ยจะเต็มแล้วนะครับ
ที่เขาวิทน้ำอัน
เพราะว่าเคยไปโดนแค่ตามันทีแล้ว
จะเต็มแล้ว
เด็กกระเด็นตาแล้ว
รู้ยังไงก็ไม่ต้อง
งับ เดี๋ยวคันนี้ต้องซื้อแว่นดำน้ำใส่ที่มันคุมจมูก
ปลาก็เหลือน้อยแล้วล่ะนะครับ เกือบเกือบตันนั่นน่ะนะครับที่เห็นเนาะนะครับ เนี่ยเกือบเกือบตันกันนะครับ
เฮ้ยอันนี้มึงกินได้เปล่าวะ เฮ้ย อันนี้มึงกินได้เปล่า
ตักกันน้อยหน่อยดิ
มาเดี๋ยวไปดูบนรถกัน มาดูบนรถ เอฟ ซี
เออยาวหน่อยยาวหน่อย
เนี่ย แกเติมน้ำ คนรถจากน้ำแข็งเติม ความเย็นมันจะหายไปนะ
พอแล้ว เนี่ยน้ำก็ถึงได้นะ
คันที่สี่นะนี่คันที่สี่นะคันที่สี่
รู้มันก็ไม่มาทำว่าคนที่ไหนไม่รู้มันก็เดิน
เติมน้ำแข็งนะครับ
มันก็เดินก็ก็วนนั่นแหละ
เอาถึงผ้า ปล่อยเปิด ถึงผ้าปิดกัน ระวังเกลงเข้าฝั่งเนี่ย ถ้าเราอยู่ฝั่งขวาเนี่ยถ้าเรามีคนเท เวลาดึงผ้าดึงเราระวังเกลงด้วย เพราะเกลงรถส่วนมากแล้วอยู่ฝั่งนี้ แล้วผ้าฝั่งนี้มันจะติด ถ้าดึงกระชากเกลงเขาจะหัก
น้ำแข็งเหลือเท่านี้
อ่า เขาจะทุกคันอยู่ฝั่งนี้ตลอด
เนี่ยเหลือก้นบ่ออีกพอสมควรนะ เอฟ ซี นะนะครับประมาณสักตันนึงอ่ะนะครับประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็เยอะแล้วนะเนี่ยนะครับ สี่ห้าร้อยโล ตรงนี้ประมาณสี่ห้าร้อยโลนะครับ กำลังมัดอยู่ กำลังมัดอยู่นะครับ คนงานฉีดน้ำออกป่าไว้ไม่ให้เขาน็อกแต่ จะออกจะน็อกน้ำแข็งไปนะครับ น็อกน้ำแข็งอันนี้ ก้นบ่อนะก้นบ่อนอกน้ำแข็ง เอฟ ซี นะครับ ล้าง ล้างล้างล้าง
ช่อนนะ โยนไปหนึ่งคนนี้อยากได้ปลาช่อน
ไปไปต้อง
มีปลาไอ้นั่นจะปลาไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้
หาปลาตัวเล็กมีพวกนะปลา
เบื่อ
เออปลาช่อน
อะไร
ปลาตัวเล็กมีพวก
อ่ะมีปลาช่อนแต่ไม่ไม่โตเนาะ
มีพวกเมื่อกี้ไม่อยู่
เทเทบางหลังไว้หมูนี่ตัวเนี่ยช่อนเนี่ย
เหลือง ตัดเลย
เอาเอาถังมาที่เอาเออเออใส่ครับ โอเคนั่นแหละถือถือ
ไม่เทบางนี่
ถือถือไว้นั่นแหละ
ไม่เดี๋ยว
แล้วก็เทมติดคอยนะ
นั่นช่อนน่ะ
ไอ้ที่น้ำเต้าก้มเก็บปลาเกิด
มันเก็บไม่เลิกก็เทใส่หัวไม่ทันทีทีนี้มันก็หลบเองอ่ะ
ปลาตัวเล็กมีพวกนะอาร์ต
ท่อนเนี่ย
อ่านะเออนะพอเทแล้วเดี๋ยวคุยน้ำแข็งมาอย่าเพิ่งดิโอ้โห มีน้ำแข็งก็บานทุกน้ำแข็งไปเยอะ
เออเขาซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน <laughs> นี่นี่ตัวหนึ่งอาร์ต
เป็นงานไม่ต้องทำหน่อย
แม่ไปจับปลาแล้วขูดน้ำแข็ง นี่คดคดคด
ปรากฏ
ไปไปรีบไปได้
อะไร ตอนเหรอ
โอ้ยตัวนี้มันตายว่ะ
น่ะปรากฏตัวน่ะปรากฏ
อันนี้เนี่ยเทเถอะ
ไอ้ก็เอาน่ะปรากฏน่ะ
เทหมกไปเถอะปรากฏในถังเนี่ย
เอาทอดมานี่น่ะ
เออเทหมกไปเถอะไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาเทมาเทหมกทีหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไว้
เอาไปแล้วมันจะได้คัดทีเดียวขายเลยมั้ง
มันมีหนามมันมีหนาม หนาม หนามเออมีหนามมัน
ต้นเหลือง
ลูกยางเดี๋ยวเหนื่อยมันเยอะมันจะได้
ปลาซื้อมาใช่ไหม
ฮะพักเลยนะเดี๋ยว
ขาย ง่ายๆหมกไปแล้วมันจะลำบาก
เปิดน้ำเข้านะ
น้ำช่วยตัว
เปิดน้ำเข้ามาหน่อย โอ้กูทำบ่อชุดนั้นมีน้ำไหนเปิดน้ำเป็นเดือนหนิง
ทำหน้าแล้ง
ทำเสร็จหน้าแล้งพอดีไง
ทำหน้าแล้งมันไม่มี
เออ <laughs>
ง่าย
นะ คนบ่อใส่รถเจ้าของไปนะนะครับ คนบ่อใส่รถเจ้าของไป นู่นนะอยู่ตรง นกวิ่งอ่ะไอ้นกเดินเนาะ สี่ห้าร้อยโลนะครับ ไอ้อวนนี่ก็เยอะแล้วนะเนี่ยในอวนนี่ก็สามสี่ร้อยโลนะครับ ไปสี่คันแล้วนะครับนะครับ คันนี้ใส่รถเจ้าของแล้วก็นอกน้ำแข็งไป
กดกดกด รับกด
ในอวนเกือบหมดแล้วนะครับ คนบ่อนะไอซีนะ ผมก็อยากท่อลงมาแล้ว นู่นเจ้าของ ก็บ่อทำใหม่มันก็วิทย์ง่ายนะไอซีนะนะครับ จับง่ายด้วยนะครับ ไม่ค้างนะลงมาหมดมันร้อนนะครับประมาณสิบโมงแล้วนะครับสิบโมงเช้านะครับ ทยอยเอาขึ้นไปทางนี้ ก้นบ่อนะครับ ก้นบ่อ อี พี สุดท้าย เอฟ ซี เนาะนะครับ น้อยแล้วนะครับข้างบนไม่มีเหลือลงมาหมดบ่อทำใหม่มันก็ง่ายแบบนี้เนาะเนี่ยนะครับ ทุกด้านลงมาหมด รถเจ้าของแพไอ้เจ้าของบ่อนะครับ น่าจะเป็นปลาช่อนตัวนั้น ตัวนั้นน่าจะเป็นปลาช่อนนะเออน่าจะใช่ หมดนะครับ ไม่มีตัวละ ง่ายนะครับบ่อแกทำบ่อไว้ใหม่มันจับง่ายเนาะ หมดแล้ว อ่ะจับเครื่อง <laughs> อ่ะ สนิท หมดตัว นะ เดี๋ยวแต่คนงานแล้ว <laughs> คนงานแล้ว <laughs> ปลาช่อนปลาช่อนจะเท่านิ้วมือไหนพี่ดูนะครับ <laughs> อ่ะหมด เอฟ ซี เนาะนี่ เออ <laughs> ไม่ต้องใส่แล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูไปดูปลาที่นู่นกันนะครับ ครับสวิงสุดท้าย
เฮ้ยยังอยู่ในถังแต่ปลา
<laughs> ไอ้นี่ น้ำแข็งพอดี เอซีดูเนี่ยน็อกอย่างเงี้ยนะครับน้ำแข็งพอดีเป๊ะเลย
น้ำแข็งสามสิบห้าก้อน
สามสิบห้าก้อน
รถปลามันใช้อยู่สามสิบก้อนเอง
สิบโมง
อ้าว
กระบะมืด เกือบได้เกือบได้เหมือนกันเนาะ เออน้ำแข็งเยอะ ตรงอย่างเงี้ย
เจ็ดร้อยโล
ห้ามห้ามห้ามยอม
ไม่ได้ไหม โอ้ยแล้วทำไมตัวเปิดเลย
ลุกเลยเนี่ยเก๋ไก่ผายของของบ่อเฮ้ย
หก หกหกเจ็ดร้อยโล
โหที่ไหน แล้วที่จะล้างให้เกลียงๆเข้ามาแล้วใครก็หนีมึงหมดเลยดิ น่ารังเกียจว่ะ
ต้องหนีสิ
น่ารังเกียจ
ยืนขวางได้เหรอ
ดูตัวเขาดิ
มันน่ารังเกียจ
ตรงนี้แล้วดูเนี่ย
ทำไมยังหนีอ่ะ
อ่ะ คน <laughs> คนงานลากตัวไอ้ล้างตัว
แหมเดินไปพวกหลีกทาง
เสร็จจบนะครับ
ไปตวง
อ่ะ
ไอ้นี่นะปล่อยมาเลยปล่อยหมด
อ่ะเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี
ยาวมาน้ำมา
คนงานเอาปลาไว้กินกันตัวสองตัว นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ
โอ้โห
คลิปนี้ก็เอาแค่นี้เนาะ
ให้เกียรติ
สวัสดีครับ
ลากไปล้างให้กูเลยใช่ไหม